สวัสดีค่ะวันนี้จะมีต้นไม้มงคลที่ช่วยเสริมสิริมงคลมาแนะนําให้ทุกคนได้รู้จักกันด้วยนะคะนั่นก็คือต้นทรณีสารค่ะเป็นไงคะฟังแค่ชื่อก็รู้สึกว่าน่าเคารพและน่ากราบไหว้มากๆเลยใช่ไหมคะทาไมเราถึงรู้สึกเช่นนั้นคนโบราณเชื่อกันว่าถ้าเรานํามาปลูกในบ้านจะเกิดสิ่งดีๆมากมายเลยล่ะคะ่ะซึ่งวิธีการปลูกและการดูแล ลักษณะของต้นทรณีสารนั้นเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปฟังกันนะคะค่ะันดับแรกเรามารู้จักกับต้นทรณีสารกันก่อนนะคะเนี่ยค่ะลักษณะต้นของมันจะเป็นสีน้ำตาลอย่างนี้นะคะใบมันคล้ายๆกับใบมะขามเลยนะคะนี่ค่ะแล้วมันก็จะมีดอกอยู่ใต้ใต้ใบ มีดอกและมีลูกเล็กๆขนาด3มิลลิเมตรดอกมันจะออกสีแดงๆนะคะเนี่ยค่ะต้นทรณีสารวิธีการปลูกก็ง่ายมากๆเลยค่ะใช้ดินร่วนแต่ใช้กระถางที่ใบใหญ่หน่อยนะคะเพราะว่าลักษณะต้นของมันเนี่ยจะขยายออก ปลูกไปเรื่อยๆมันจะขยายออกมากๆเลยค่ะหรือเราจะปลูกในวงล้อยางก็ได้ค่ะเนี่ยค่ะแบบนี้เลยนะคะจัดว่าเป็นต้นไม้ที่พุ่งกึ่งไม้ยืนขนาดเล็กนะคะลำต้นก็จะตั้งตรงแบบนี้เลยค่ะซึ่งมีความสูงประมาณ1ถึงสิเมตรนะคะ ถ้าเราตัดแต่งกิ่งนะคะก็จะก็จะงอกออกมาใหม่แบบนี้เลยค่ะนี่ค่ะจะเป็นพุ่มสวยงามแต่ถ้าเราจะไม่แต่งกิ่งเนี่ยลำต้นมันก็จะสูงขึ้นประมาณที่บอกนะคะหนึ1 m, 1่งเมตรหนึ่งถึงสิบห้าเมตรเลยละคะ่ะสูงอันนี้ก็จะตัดออกไว้เพราะว่าต้นลำต้นมันจะเล็กถ้าเรามันจะไม่ไม่แตกพุ่มมันจะสูงอย่างเดียวเลยค่ะถ้าเราตัดนี่มันจะแตะพุ่มออก กิ่งก้านแบบนี้เลยค่ะใบจะมีลักษณะนุ่มมากเหมือนเหมือนต้นใต้ใบเลยนะคะแต่ต้นต้นใต้ใบจะเป็นอีกอีกลักษณะหนึ่งค่ะจะม่จะจะค,คล้ายๆกันนะคะแต่ไม่ใช่แบบนี้นะคะค่ะ สรรพคุณของต้นทรณีสารนั้นก็มีเยอะเหมือนกันค่ะคือรากนั้นอ่ะจะมีรสจืดเย็นนะคะก็ให้นำมาต้มกับน้ำดืม่มจะช่วยแก้ท้องอืดท้องเฟ้อช่วยขับลมในลำไส้ด้วยนะคะส่วนใบนั้นอ่ะเราก็เอามาผสมกับ ตำให้ละเอียดนะคะแล้วก็ผสมกับน้ำซาวข้าวหรือว่าเหล้าก็ได้ค่ะจะช่วยช่วยดับพิษร้อนนะคะเรามาพอกพอกบริเวณที่เกิดอาการร้อนต้องตำให้ให้แหลกด้วยนะคะใบแห้งก็มีประโยชน์ค่ะประโยชน์ค่ะคือใบแห้งนั้นเราจะนำมาบดให้เป็นผงแล้วก็แทรกด้วยพิมเ์เสนกวาดคอเด็กเลยค่ะเพื่อลดไข้นะคะ รักษาอาการตัวร้อนรักษาพิษโรคตาสางของเด็กอะคะ่ะรักษาแผลในปากด้วยใช้พอกเหงือกแก้อาการปวดฟันแล้วก็แก้โรคเหงือกด้วยนะคะ<อ>แล้วยังแล้วยังช่วยแก้อาการปวดกระเพาะอาหารด้วยสับป,ปะคุณ ไม้มงคลน,นี้ก็เป็นสัพคุณทางยาเหมือนกันค่ะซึ่งจัดว่าเป็นต้นไม้มงคลที่เด็ดสุดๆเลยค่ะโบราณจึงนำมาคนโบราณนิยมนำมาใช้ประกอบทำน้ามนด้วยนะคะโดยใช้ใบว้านชุบกับน้ำมนุใช้ปะพรมพเพื่อเป็นการปัดรลังควานแล้วก็เสนียจันไรด้วยค่ะ โบราณเชื่อกันว่าถ้าเราปลูกไว้กับบ้านจะเป็นสิริมงคลทำให้มีความสุขร่มเย็นนะคะหากว่าว่านธรณีสารเนี่ยปลูกแล้วงดงามอย่างนี้นะคะก็เป็นสัญญาณเตือนว่าแสดงว่าเจ้าของจะได้เกียรติยศ ได้ตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีขึ้นค่ะหรือมีโชคลาบด้วยนะคะและยังเชื่อว่าสามารถแพ่อิทธิคุณอาณาบริเวณให้รอดพ้นจากมนดำต่างๆด้วยนะช่วยปัดเสนียจันไรไม่ให้เข้ามาทำอันตรายได้ด้วยนะคะโอ้โหรู้อย่างนี้ต้องหามาปลูกแล้วใช่ไหมคะคุณสมบัติดีๆอย่างนี้ ชื่ออันเป็นมงคลอย่างนี้ต้องนำมาปลูก้วยค่ะซึงวิธีการปลูกนั้นง่ายมากๆเลยแล้วก็ปลูกในร่มที่มีแสงลำไลนิดๆนะคะคือให้มีแดดบ้างอะคะ่ะแล้วก็คือเด็ดสุดๆก่อนที่เราจะลดน้ำนะคะแล้วก็ตั้งน้าโมก่อนนะคะ แล้วก็สวดคาถาว่านะโมพุทธายะนะโมพุทธายะนะโมพุทธายะสามจบค่ะก่อนที่เราจะลดทุกครั้งนะคะค่ะมันเป็นเคล็ดลับที่จะทำให้เราเสริมต้นธรณีสารให้มีประสิทธิภาพ ให้ดีเราต้องปลูกในวันพระรหัสข้างขึ้นด้วยนะคะซึ่งทุกสิ่งที่แนะนำไปนี้จะช่วยเสริมให้ต้นทรณีสารนั้นยิ่งมีความศักดิ์สิทธิ์มากๆยิ่งขึ้นค่ะค่ะต้นทรณีสารนั้นมีคุณสมบัติทั้งทางยาและเป็นต้นไม้ที่ช่วยเสริมสิริมงคลแก่ผู้ปลูกและบ้านเรือนนะคะก็ ก็เป็นตัวเลือกดีๆที่ที่จะนำมาปลูกในบ้านของเรานะคะก็ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดกับต้นไม้ที่เป็นมงคลที่จะนำมาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกันอีกนะคะค่ะก็สวัสดีค่ะ